นี่ เรามาถึงตอนหน้าแล้วครับ มันเป็นอบรือปันนี <laughs> ผมเข้าใจว่าไม่รู้โลกหน้าเหรอว่าโลกหลองกองเป็นโชเลย
อืม
อร่อยมานี่ได้ใช้เลยไหมได้ใช้ไหมได้ชีดเลยใช่ไหม
ครับ
ชีดกี่คนเลยเนี่ย
เอ่อเสียกลางไหนนี่
ได้ข่าวว่าเสียงน้องบอกว่าหยุดมันอยู่เขมือเสียงว่าได้ปุ๋ยมาถึงกับสัตว์
นั่นเลย จัดเลย
สัตว์เลย <laughs> โอ้โหนี่มะนาวบาน
กับ ว่าหนึ่งแหวไปหญ้านะหญ้าได้จะตากได้ไปดิ
อือหือหญ้าก็ไม่ตัด
อืมไม่ตัดไม่ตัดเออว่าเลย
ว่านพานหญ้าเข้าไปเลย จริงๆเลยนะหญ้าเนี่ยมันสำคัญกับต้นไม้เราล่ะครับ
สำคัญ ผมรู้แล้วเราเราดูแลจริงๆกัน แต่หญ้าไม่กลุ่มเลยเซ็ต
เสียชัดเลยชัดเลย
พอเลยตายพอลากมันลอยปี
แล้วนี่ก็ไม่ ใช่นี่ลงในดินนะไม่ใช่มะนาวโปร่งนะ
กับ มันไม่จ่าย
เป็นปลูกมะนาวดินครับไม่ได้อยู่ในมะนาวโปร่งเป็นพันนีนี่พอได้เก็บกันนี่ไม่ใช่ที่มะนาวกับแพงอ่ะ
มัน
นี่ต้นเดียวนี่วันหนึ่งสองสามร้อยบายๆเลยอ่ะ
ได้ได้
นี่ถ้ายังมะนาวสักห้าสิบต้นนะวันสองสามร้อยต่อต้นสามร้อยต่อต้นอีไปไหนเลยท่านผู้ชม
อืม ดูแล้ว
ลุยแล้ว
นี่แต่นู้นปุ่มลงไว้แก่ร้อยแล้ว
แต่เด็กเป็นหมากไหม
เป็นอันนี้จ้องปีเรือนี่ปุ่มลง
โอ้ลงได้ช่วงปีว่าว้าดอกครับ
อืมอืม
โลกมันแต่เด็กเนี่ยระหว่างตอนที่ไม่ได้ใช้ว่าตอนที่ได้ใช้มันตัวลงเห็นไหมว่าเห็นมันความแตกต่างมันปันปลือกัน
นี่ปิ้วเลย
ผิวโอ
กับปิ้ว
ถึง
ปิ้วด้วยปิ้วเลยเลยไม่ไม่ไม่แต่กันถ้าธรรมดาไม่ได้ได้
แต่เด็ก มันจะมีสีดำๆ
มามันจะมีแมงไงดำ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 นั้นมายอด
ครับถึงเป็นเป็นไอ้นั่นเม็ด
ถึงทีหลังมันมันเป็นอะไรเป็นเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ด
ไวท็อปโทรา
นั่นแหละเป็นตุ๊ด
แต่พอมาตอนนี้
ไม่เลยลื่นลื่นเววเววเลย
ชาดมันหลก ข้าวมันหลกข้าวชาวจีนเลย
เววเววเววเลยจ้ะ
เววติ๊กติ๊กเลยผิวเกรียงเกลาครับนี่คือผิวของมะนาว
อ่าเววที่ นี่ก็น่ายังไม่ไม่ปองไม่ปองไม่ปอง
มันสวยครับแล้วถึงกับน้ำเยอะมากเลยนี่คือน้ำ
ไม่อืม
บีบนี่จะนิ่มมือเลยครับ
ไม่ปอง มัน
บางที่เราไปซื้อมะนาวในลาดนะเปลือกนะ
อันนู้นน่ะน่าไม่เหมือนมันไม่ใช่น้ำมันเรา
แต่นี่ โอ้นี่เปลือกบาง
น้าน้ำพิจิตรอะไรแบบนั้น
นี่บางพิงเลยบางพิงพิงนี่บีบถึงลงชุบชุบเลยน้ำเต็มเต็มเลย
อันนี้บาง เออจะได้นี่นี่ถ้าน้ำนุ่มจะมีลงบนนี้
ครับ